สวัสดีครับ พบกับแปะอีกครั้งนะครับ วันนี้ เรามาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับ ลิเวอร์พูลเป็นประจำเหมือนเดิมทุกวันนะครับ เอาประเด็นที่มันน่าสนใจติดตามมาพูดคุยกัน ในเชิงวิเคราะห์สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหานะครับ ฝากกด Subscribe นะครับในเพจ ใน YouTube ช่องแปะปากมากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน เพจนะครับ แปะปากมาก Facebook ก็ ฝากเพื่อนๆใครเห็นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาคุยกัน ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและติดตามนะครับ เพราะว่า ล่าสุดนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเองเนี่ยครับถ้าหากเปรียบเทียบนะครับ ผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยนะครับ คือนักเตะที่เก่งที่สุด ทีนี้ในคำนิยามนะครับของนักเตะที่เก่งที่สุดในวงการฟุตบอลโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เรื่องของความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของสโมสร หรือในระดับทีมชาติ มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นองค์ประกอบร่วมนะครับ เราเปรียบเทียบกันง่ายๆเลยทำไมนะครับ ทางด้านลีโอเนลเมสซี่นะครับทำไมคริสเตียโนโรนัลโดหรือย้อนกลับไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีนาดีนซีดานอะไรต่างๆเหล่านี้ ถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดนะครับ ผลงานความสำเร็จของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องดาวซัลโวนะครับ เป็นเรื่องของ การพาทีมต้นสังกัดนะครับคว้าแชมป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับ จะเป็นบาร์เซโลนาอะไรก็ตามแต่ นี่คือบทพิสูจน์นะครับอย่างหนึ่ง ถ้าไปในระดับทีมชาติซีดานนี่ไปถึงแชมป์โลกเลยเหมือนกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดไปถึงคำว่าแชมป์ยุโรป ในขณะเดียวกันลีโอเนลเมสซี่ไปถึงแชมป์นะครับโคปาอเมริกาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับ นิยามของคำว่านักเตะที่ดีที่สุดในโลกของวงการฟุตบอล แล้วทีนี้ว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับออกมาพูดอย่างนี้ในช่วงระยะเวลานะครับที่ ทุกคนกำลังจับตามอง แล้วก็เขาเองถูกมองว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ drop ลงไป หลังจากที่กลับมาจากการเตะศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเป็นเรื่องของความผิดหวังนะครับที่ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้นะครับ แพ้ซาดิโอมาเน่นะครับเพื่อนร่วมทีมไป เช่นเดียวกับการอดเข้าร่วมศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์นะครับที่จะเริ่มเตะกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซาร่าเองก็ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เพราะว่าอียิปต์นะครับโดนเซเนกัลของซาดิโอมาเน่นะครับสกัดขัดขวางเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น หลายคนก็มองว่าการที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกมาพูดเปรียบเทียบยกตัวเองเฉพาะในตำแหน่งของตัวเองเขาคือที่ดีที่สุด ถามว่าเขาพูดผิดหรือเปล่า ก็คงจะไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยนหรอกครับ เพราะว่าผลงานนะครับของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นเรื่องที่การันตีได้นะครับ เพียงแต่ในช่วงเวลาที่แกออกมาพูดนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมมากนักนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า นับตั้งแต่กลับมาจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มระดับสุดยอดของตัวเองออกมาได้เลยนะครับ เฉพาะในพรีเมียร์ลีก 8 นัดหลังเนี่ยนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์เพิ่งทำได้แค่ 2 ประตู และ 2 ประตูนั้นเป็นการทำในนัดเดียวนะครับ คือการยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ ถ้ามองกันนะครับในเรื่องของ ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็แทบจะไม่ได้ทำประตูเลยนะครับ ตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายกับอินเตอร์มิลาน นั้นรู้สึกจะเป็นนัดเกมท้ายๆที่เขาทำได้ในแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะฉะนั้นหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับมองว่าตัวเองยังเป็นนักเตะนะครับที่ อยู่ในระดับแนวหน้าดีที่สุดในตำแหน่งของตัวเองแล้ว แล้วก็มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จำเป็นจะต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือ การเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย 2 รายการของลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล FA คัพนะครับที่จะเตะกันในวันเสาร์ แล้วก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศที่จะพบกับเรอัลมาดริดนะครับเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ในคืนวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ด้วยเช่นกันเนี่ย หาก จะถูกหยิบยกขึ้นไปนักเตะระดับโลกได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์จำเป็นจะต้องพาทีมนะครับคว้าแชมป์2รายการนี้ให้ได้ แล้วพาลิเวอร์พูลจบนะครับฤดูกาลด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์บอลถ้วย ทุกรายการที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ให้กับลิเวอร์พูลรวมถึงฟอร์มการเล่นและการยิงประตูในนัดที่เหลือของลิเวอร์พูลช่วงท้ายนี้ให้ได้นะครับ จริงอยู่นะครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับอยู่ในช่วงเวลาที่ มีผลงานโดยรวมนะครับถือว่าดีนะครับยิงประตูเยอะแอสซิสต์เยอะแต่เขาถูกตกเป็นเป้านะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลยังมองในเรื่องของความไม่จริงใจนะครับในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ มองในเรื่องของค่าเหนื่อยเงินตัวเลขมากเกินไปหรือเปล่า ตรงจุดนี้นะครับเป็นไปได้สูงที่ทำให้ มีผลต่อเนื่องมาบวกรวมกับความผิดหวังในเรื่องของ การพลาดท่าใน 2 ฟุตบอลรายการใหญ่ของทวีปแอฟริกันนะครับ ก็เลยทำให้ ความมั่นใจต่างๆ นานาของเขานะครับลดน้อยถอยลงไป ส่งผลกระทบถึงฟอร์มการเล่น แต่ทีนี้คนเขาไม่มองกันอย่างนี้นี่ครับ คนเขาไปมองกันว่า มันเป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นผลงานของทีมตรงนี้นะครับก็ควรจะต้องพัฒนากว่านี้แล้วเรื่องสัญญาใหม่ควรจะมีอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับในฐานะที่เป็นเฮดโค้ชใหญ่ก็ทำให้เห็นแล้วในเรื่องของการต่อสัญญามีความจริงใจถึงขนาดไม่เพิ่มค่าเหนื่อยของตัวเองนะครับเอาค่าเหนื่อยที่จะเพิ่มขึ้นเอาไปเจียดแบ่งปันกันให้กับทีมงานทั้งหมดนะครับในเรื่องของสตาฟโค้ชรวมๆแล้วถึงเกือบ2ล้านปอนด์ต่อปีก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันเป็นการซื้อใจหมดนะครับ ก็ทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ หลายคนอาจจะมองว่าโอเคซาร่าอาจจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตำแหน่งของตัวเองแต่สำหรับในแฟนบอลของลิเวอร์พูล บางกลุ่มเหมือนกันกับมีความรู้สึกว่าซาร่ายังคงจะต้องมีบทพิสูจน์นะครับ จริงอยู่ว่าตอนนี้เขาอาจจะถูกหยิบยกนะครับขึ้นมาเป็นตำนานนะครับของสโมสรลิเวอร์พูลได้เหมือนกันเพราะว่าการยิงประตูของเขาสถิติต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมามันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเหมือนกันแต่ถ้าละครจะให้จบให้สวยเขาจำเป็นจะต้อง สะสมแชมป์นะครับให้มากกว่านี้เช่นเดียวกันกับ การที่ ต้องอยู่ลิเวอร์พูลให้ได้นานกว่านี้รวมถึงมีส่วนสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ให้มากที่สุดนะครับตรงนั้นน่าจะทำให้โมซาลาห์พูดอย่างเต็มปากว่า ในช่วงนี้เขาคือนักเตะที่ดีที่สุดนะครับ หากในขณะที่เขาเองมองว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งของตัวเองนั้น เขาเองยังไม่ได้รับการยอมรับนะครับว่าตัวเองเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้ รางวัลบัลลงดอร์ในฤดูกาลนี้เลยนะครับแม้กระทั่งซาร่าเคยทำผลงานสุดยอดในฤดูกาลแรกที่ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลเขาก็ยัง ไม่ ได้สามารถที่จะงัดความสามารถตัวเองจนถึงขนาดเป็นบัตรได้บัลลงดอร์ได้นะครับกลับกลายเป็นว่าซาดิโอมาเน่นี่แหละครับ เพื่อนร่วมทีมที่ดูเหมือนจะลุ่มๆดอนๆในฤดูกาลนี้แต่หลังจากที่คว้าแชมป์ต่างๆนานามากมายนะครับเราก็ กลับมาเป็นซาดิโอมาเน่ในตำแหน่งหน้าเป้าที่ยอดเยี่ยมในช่วงท้ายของฤดูกาลมีส่วนช่วยลิเวอร์พูลนี่ครับกำลังถูกจับตามองว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเป็น บัลลงดอร์คนใหม่แทนที่ซาร่าด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เอามาพูดคุยกันว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไง คิดว่าซาร่านะครับเป็นนักเตะที่ดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับก็ยังไงใครมีคำตอบอะไรยังไงก็ลงมาบอกกับแปะที่คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับว่าเมื่อฟังแล้วมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาร่าในเรื่องที่เขาออกมาพูดเรื่องนี้ยังไงหรือทุกคนยังมองว่าเขาควรจะเป็น นักเตะ ที่น่าจะมีสปิริตมีใจให้กับสโมสรมากกว่านี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องส่วนตัวของเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของประโยคเด็ดที่โมฮัมเหม็ดซาร่าออกมาพูดนะครับต่อหน้าสื่อแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่จำเป็นที่จะต้องมาหยิบยกกันว่าสิ่งที่เขาพูดมันไปถึงระดับนั้นแล้วหรือยังนะครับสำหรับคอบอลที่ตามหาเว็บที่มั่นคงจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าผมขอแนะนำยูฟ่า800นะครับ เว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานานแล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลย ย้ำนะครับยูฟ่า800 จำง่ายๆแค่ 800 นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในเรื่องราวของลิเวอร์พูลที่น่าสนใจมีประเด็นอะไรที่มันเด็ดๆเดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ